แล้วยิงพร้อม แล้วยิงเตรียมตัวจัดท่าทางจัดท่าทาง ขาหน้างอนะครับขาหลังตึงโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย
เก่งตัวไปไหนจะมี
อัดพันท้ายเข้าร่องไหล่ให้แน่นนะครับ นิ้วไม่เข้าโก่งไกล แนบแก้มกับพันท้ายแนวยิงระวัง เริ่มยิง นัดสุดท้ายค้างเลือด นั่งที่เดิม แล้วยิงปลอดภัย กลับนั่งที่เดิม แล้วยิงตรวจอาวุธเอาขาขวา เอาขาขวาปักขึ้น
ยิงไม่อย่างนั้นไม่ได้ตั้งยิงไม่
ยิงเลย
ไม่มีโล่
ออกใช่ไหม
ไม่มีแล้วพี่ไปแล้วถ้ามีเลยยิงกันนี่
อ่าก็ยิงกัน เก็บเป็นอสเป่าพี่
มาต่อเองนะ รู้มายิงเลย ที่ถูกต้องนั่น
ยิงยิงอ่ะ
จังเขายาวเลยแต่ ยาวน้อย นั่นมันมีปุ๊บนั่นเกี่ยว ถ้าเป็นลูกเที่ยวมันแรง
กินกินตัวไม่ได้ กินตัวไม่ได้
เอาแล้วยิงพร้อม แล้วยิงเอา ยิงปืนเลยเจ๊ แล้วยิงกระสุนหนึ่งนัดกระสุนหนึ่งนัดกึ่งบรรจุ
เป็นลมมันโดนหรอ ดันกับพ่อยมือ
แล้วยิงพร้อม พร้อม แล้วยิงเตรียมตัวจัดท่าทาง จัดท่าทาง ขาหน้างอขาหลังตึง โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย
เด้งตูดไปหลังเด้งตูด
เออ
มือจับมือจับ
เด้งตูดมานี่นะ
อัด เข้าร่องไหล่ให้แน่นนะครับ
เด้งวานมาล่างนี่ที่กระตัว
แนบแก้มกับพันท้ายนิ้วไม่เข้าโก่งไกลแนวยิงระวัง เริ่มยิง
อ่าแล้วก็เดี๋ยวใกล้เล่นก่อนเล่นก่อน
รอด
ขึ้นแรงๆเลย
เดี๋ยวใกล้
เร่งเอามันต่อเต้า
เดี๋ยวใกล้
พร้อมยิงเลย
ผมไหนผมไหน ลงตัวแบบไหน
ยิง
จับไปจับ
ใกล้เลยก่อนหลังใกล้ครับ
โอ้ยไม่ได้ไปเลย
แนวยิง
ไม่เกี่ยว
ยิงปืน
โอ้
ไปแล้วโอ้ไม่ไปแล้ว
กระสุนสองนัดกระสุนสองนัดขึ้น
ไอ้น้อง
อ้าวปรับพันท้ายปืนไปเลย
ไม่กระตุ้นแก่กันเลย แต่ว่าต้องรีบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่พอปั๊บเนี่ยหลุดออกเลยนั่นเรากลัวโอเค
เราต้องดึงกับลัง
เรื่องต้องฟังบ่อย
แนวยิงเตรียมตัวจับท่าทางจับท่าทาง
เล่งตูดไปข้างหลังเล่งตูดอ่า
แนวยิง ระวัง เริ่มยิง
พร้อมชักเลยชักชัก โอเคแน่ๆโอเคได้
เล่จากล่างนี้ให้ไปรุ่นหน้าเลยเล็งให้ไหม
โอเคแล้วก็ทางเข้าไปกันต่อกันโอเคขอบคุณครับ
มันยิงหัวพี่กันเนี่ย
มีมีเขาเอง
สองรอบโอเค
นี่เขาไอเดียไอ้คุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีลูกน้องเบี้ยก็มาแล้วกัน
ตั้งใช่ไหม อ๋อ
ด่วนๆเลยนะครับ ผมยังอีกสิบนาทีผมต้องไปแล้ว ให้ห้านัด
จะได้เล็งปลายต่อโต้เลย
ไอ้โพลี่ โพลี่ เดี๋ยวฟังนะ ปืนมันหนา เพราะฉะนั้นเวลาจับ จับให้ขึ้นไปแบบนี้เลยนะ ทั้งสองมือให้กำ เพราะถ้าถ้าถ้าเมื่อไหร่ก็คือมันจะ
อีกแล้ว
กินอะไร เดี๋ยวบอลที่ดังเดินไม่
ขึ้นอ่า ประมาณนี้ถ้ายิงห้านัดปังปังปังพอสามนัดแล้วไม่ไหวก็ เอารถปืนมาไว้ที่หน้าอกแบบนี้นะ
ในหัว
ชี้ปืนไปที่แนวเป้าตลอดโอเคป่ะ
เล็งโล
พอถ้าเริ่มใหม่ก็
โอ้โลโลตาตำรวจ
เอาขึ้นแล้วยิงโอเคนะครับ
อ่าใช่
โอเค
เล็งโลเลย
นะครับแนวยิงทุกแนวนะครับ
เออโตมาก
มามาฝึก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 
ทั้งเอ็มสิบหก นะครับ
เรายิงเองไง
ให้คนละห้านัดนะครับผมต้องรีบแล้ว โอเค แนวยิงพร้อม
พร้อม
แนวยิงหยิบปืน
เปิด
แนวยิง
ลองทำอ่า
แนวยิงกระสุนห้านัดนะครับกระสุนห้านัดเดี๋ยวก่อน แนวยิง กระสุนห้านัดบรรจุ
บรรจุ
ใส่แม็กเข้าไปเลย
อ่าแล้วก็เล็ง กดเลยกด กดอ่าเล็งไงนะ
ทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้
อ่า
ชี้มือไปที่เป้านะครับนิ้วไม่เข้าโก่งไกลนะครับ
อ่ามองป้านดูนี่นะ
แนวยิง ระวัง เริ่มยิง
ปลอกแม็ก ว่า
ตั้ม
ว่า
มันสี่ครับ
เก้านาที
ค่อยๆค่อยๆเล็งค่อยๆเล็ง
เอาเติมสองนัดพี่ เดี๋ยวตามนี้ไอ้ นี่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 ตา
กระตุกไกลจัง
เล็งเอวเลยเล็งเอวเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆบีบแบบนี้ค่อยๆบีบ
ว่า นั่นแหละเก้าต่อเต้า โอ้ ออกไหม เลย เลย
เยอะเลยเนาะ
ของพี่กินนะ
เล่ง
โอเคครับเอาเลยนะ ให้เขายิงก้อนนะเว้ย ให้ตั้งปืนก่อนวางปืนก่อนอ่าตัดไม่ก่อน ค่อยมาก่อนนะค่อยเดี๋ยวมัน
นิ้วไม่เข้าโก่ง
เขาบี
อ่า
ดึงมือนี้ดึงมือนี้ดัน อ่าทีนี้เล็ง
ที่หน้าอกนะตรงวงกลม
อย่ากระพริบตาตอนลากไป
ไม่เอาเลยไม่ได้
เอาไม่นี่นั่นแหละกลัว
นอนเลยดีไม่ได้ยิง โอเคปุ๊บ
กดแล้วมันยังไม่ไปอ่ะ
ไป
ไปอ่ะ
รันบ้า
กลัวเกินไปเปล่า
เอาเลย
เอาใหม่เรียนดีเรียนดีมากไป จับให้หมดเลย
น้องมาเร็ว เร็ว ทำไม่เลย พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลมาเร็วยิงไปยิง
ดูดีเว้ย
พี่เปิ้ลมาเร็วมาเร็วมายิง
ตุ้น ลูกผียังยืนอยู่ในนั้นใช่ไหม มึงสี่สองนัดแล้วครับทืดลงไปเลย แต่ว่าวันนี้นะมัน
วง
อ๋อเมื่อกี้ใครยิงยังอันนี้
ยิงไปสิบกว่านัดแล้วแต่ว่าพอนัดหลังมันไม่ไม่ป้อนกระสุน
มันฟ้อนมันนี่ เราลูกเราให้
เฮ้ยเล็งมั้งเว้ย
ลูก
ไม่ต้องแคบตุ้น
เอามันเอามัน
ไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบปืนไม่ต้องแคบหรอก ใจเย็น
เก้า ไม่เข้าเหรอ